คุณผู้ชมคิดว่ารถเกี่ยวข้าวที่แรงที่สุดในสายงานระดับโลกตอนนี้คือรุ่นไหน ถ้าผมบอกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้สามารถพาคุณลุยลงแปลงแม้ในพื้นที่ที่โหดสุดๆ พร้อมระบบ AxialFlow ที่โด่งดังเรื่องความนิ่งความเร็วและความแม่นยำระดับโลก คุณจะเชื่อไหม วันนี้ช่อง AutoThai จะพาทุกคนมาพบกับเจ้าเครื่องยักษ์ที่ทำให้ชาวนาในหลายประเทศถึงกับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่มันปีศาจแห่งแปลงนา ใช่แล้วครับ นี่คือ Case IH AxialFlow สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ Harvester หนึ่งในรถเกี่ยวที่ชื่อดังที่สุดของสายงานเกษตรระดับสากล ทั้งเรื่องความแรงการแยกเมล็ดแบบเหนือชั้น และความเสถียรที่แทบหาใครมาเทียบไม่ได้ ถ้าพร้อมแล้วลุยไปดูความโหดของมันในสไตล์เต็มอรรถรสแบบ AutoThai กันเลยครับ Case IH AxialFlow สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ถือเป็นซีรีส์ที่สร้างชื่อในวงการรถเกี่ยวข้าวมายาวนาน ด้วยชื่อเสียงของเทคโนโลยี AxialFlow ที่โด่งดังทั่วโลกเพราะเป็นระบบที่ทำให้การแยกเมล็ดเป็นไปอย่างนิ่มนวล เมล็ดไม่แตกง่ายลดการสูญเสียและยังช่วยประหยัดพลังงานได้มากกว่าระบบดั้งเดิมหลายเท่า หากใครทำเกษตรเชิงพาณิชย์หรือมีพื้นที่กว้างๆจะรู้เลยว่าการที่รถเกี่ยวทำงานได้เร็วขึ้น แต่เมล็ดยังคงคุณภาพดีคือกำไรมหาศาลที่ไม่ใช่ใครก็ให้ได้ และ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวท็อปที่สามารถตอบโจทย์นี้ได้แบบไร้ข้อกังขา ความรู้สึกแรกที่ได้ยืนอยู่ข้างเจ้าเครื่องนี้คือ ใหญ่จริงไม่ใช่เล่น โครงสร้างแน่นแข็งแรงมองแล้วรู้เลยว่าออกแบบมาเพื่อใช้งานหนักแท้ๆไม่ใช่แค่โชว์ดีไซน์เท่านั้นตัวบอดี้เน้นความทนทานสูงทนการสั่นสะเทือนทนฝุ่นทนน้ำและรับมือสภาพแปลงที่หลากหลายได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นดินร่วนดินแข็งนาเปียกนาแฉะหรือแม้กระทั่งพื้นที่ที่รถทั่วไปเข้าไปแล้วจม แต่ Case IH ยังคงรักษาความนิ่งในการทำงานได้อย่างมั่นคง เครื่องยนต์ของ AxialFlow สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้มันถูกยกย่องไปทั่วโลก เพราะมันไม่ได้แค่แรงแต่ยังคงความประหยัดน้ำมันในระดับที่ผู้ใช้ยิ้มได้จริง แรงม้าที่ให้มานั้นเรียกได้ว่ามหาศาล ทำงานต่อเนื่องนานแค่ไหนก็เอาอยู่ แม้ทำงานเต็มโหลด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องยังคงเย็นและรักษารอบนิ่ง ไม่มีอาการวูบไม่มีอาการกินน้ำมันเกินจำเป็น ความคงที่ของกำลังเครื่องทำให้สามารถขับไถตรง ขับตามลายหรือเลี้ยวเข้ามุมแปลงได้สบายไม่หลุดไม่ต้องกังวลว่ารถจะเสียการทรงตัว ส่วนที่ทำให้ชาวนาและผู้ใช้งานส่วนใหญ่ประทับใจ คือระบบโรเตอร์ AxialFlow ที่ถือว่าเป็นจุดขายอันดับหนึ่งของ Case IH มันคือระบบแยกเมล็ดแบบหมุนรอบแกนที่ทำงานได้เร็ว แต่นิ่มเมล็ดไม่ช้ำใครที่เคยเจอปัญหาเมล็ดแตกหล่นหายหรือโดนฟางดันออกนอกตะแกรงจะเข้าใจเลยว่าการมีระบบที่ดีแบบนี้ช่วยลดปัญหาได้มากขนาดไหน การสูญเสียเมล็ดลดลงจำนวนมากทำให้ได้ผลผลิตคืนกลับมาคุ้มค่าที่สุด เคบินห้องโดยสารของ สองพัน สี่ร้อยสี่สิบสี่ ก็ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับนั่งยาวๆได้อย่างสบายพวงมาลัยนุ่มเบาะปรับได้หลายระดับคอนโซลควบคุมออกแบบให้ใช้งานง่าย ไม่ต้องก้มไม่ต้องเอื้อมโฟกัสคือ ขับง่ายที่สุดแม้มือใหม่ก็ควบคุมได้ หน้าจอแสดงผลใหญ่ชัดบอกทุกค่าที่จำเป็นเช่นความเร็วรอบความเร็วเก็บเกี่ยวระดับโหลดของโรเตอร์อุณหภูมิและการแจ้งเตือนต่างๆ ซึ่งช่วยให้ผู้ขับตรวจสอบงานได้แบบเรียลไทม์โดยไม่ต้องหยุดเครื่องบ่อยๆ ที่น่าสนใจอีกอย่างคือ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ สามารถทำงานได้ดีมากในสภาพพื้นที่ลำบาก เช่นพื้นที่ไม่เสมอมีเนินมีร่องน้ำหรือนาแฉะเพราะช่วงล่างถูกออกแบบมาให้มีระยะยุบและความยืดหยุ่นสูง ล้อใหญ่หนายึดเกาะดีทำให้รถไม่จมเร็วและสามารถปีนออกจากหล่มเบาๆได้ โดยไม่ต้องใช้รถลากเพิ่มเติม ซึ่งนี่เป็นข้อดีที่ผู้ใช้หลายคนพูดถึงอย่างมาก เพราะการติดหล่มในช่วงเวลาเก็บเกี่ยวคือเรื่องที่เสียหายหนักมาก ทั้งเวลาทั้งต้นทุนและทั้งผลผลิตที่อาจเสียไปเพราะความล่าช้า หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ผู้ใช้หลายประเทศยอมรับ Case IH ก็คือความเสถียรในการใช้งานระยะยาวเพราะตัวรถไม่ค่อยงอแงไม่จุกจิกวิ่งงานหนักได้ต่อเนื่องหลายชั่วโมงต่อวันโดยไม่ร้อนเกิน และอะไหล่ก็ทนมากไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยเมื่อถึงรอบซ่อมบำรุงก็ดูแลง่าย ช่างทั่วไปก็ทำได้ไม่ต้องพึ่งศูนย์ตลอดเวลาประหยัดต้นทุนระยะยาวแบบเห็นผลชัดเจน พอพูดถึงประสิทธิภาพด้านความเร็วในการเก็บเกี่ยว สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ก็ทำได้ดีมากเช่นกันเพราะระบบป้อนวัสดุเร็วตัดดีฟางไม่พันไม่สะดุดช่วยให้ทำงานได้ไหลลื่นทั้งแปลง ไม่ต้องหยุดเครื่องเพื่อแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆตลอดเวลายิ่งถ้าทำงานในฤดูที่ต้องแข่งกับเวลา ฝนจะตกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ รถที่ทำงานได้เร็วขึ้นคือเงินที่ได้รักษาไว้เต็มๆนั่นเอง หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่า Case IH มีชื่อเสียงในวงการเกษตรมาหลายสิบปีแล้ว และ AxialFlow คือเทคโนโลยีที่สร้างชื่อจริงๆ เพราะเขาเป็นผู้บุกเบิกระบบโรเตอร์รายแรกของโลก และยังครองตลาดด้านนี้มายาวนานกว่าใคร ทำให้การพัฒนารุ่นใหม่ๆ มีความแม่นยำสูงขึ้นเรื่อยๆ รวมถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ตัวนี้ที่เป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับการปรับปรุงให้เข้ากับการใช้งานในเอเชียมากขึ้น ทั้งระบบระบายอากาศการใช้เชื้อเพลิงและความเหมาะกับข้าวหลายสายพันธุ์ สิ่งสุดท้ายที่ต้องพูดถึงคือความคุ้มค่า เพราะราคาของรถเกี่ยวระดับนี้เมื่อเทียบกับคุณภาพ แรงม้าระบบเครื่องระบบโรเตอร์ และความทนทานถือว่าคุ้มมากสำหรับคนที่มีงานหนัก หรือรับจ้างหลายพื้นที่เพราะมันสามารถคืนทุนได้ไวและใช้ได้นานหลายปีโดยไม่ต้องซ่อมใหญ่บ่อยๆ ใครที่มองหารุ่นที่ทำงานเร็วประหยัดและเสถียรถือว่าควรดูรุ่นนี้ไว้เป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ ทั้งหมดนี้คือเสน่ห์และความโหดของ Case IH AxialFlow สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ Harvester ที่หลายคนยกให้เป็น ราชารถเกี่ยวสายแรง วันนี้ช่อง AutoThai ก็นำมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย หวังว่าจะช่วยให้คนที่กำลังมองหารถเกี่ยวยักษ์ระดับโปร ตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าชอบสไตล์การเล่าเรื่องแบบนี้ฝากกดติดตามช่อง AutoThai ไว้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าเราจะพาไปลุยกับเครื่องจักรโหดๆอีกเพียบ